หมอตาล หาหมอตาลอ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจอดกันได้ไหม เดี๋ยวขอคุยกันด้วยหน่อย โอ้ มาแล้วไปคักไปแน่เลย เออ มากี่วันแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอไป นั่งแอร์เย็นๆหน่อยได้ไหมครับ ได้ครับโอเคครับผมไปจะไปกับหมอตาลดีกว่า สวัสดีครับ โอ้ย
ร้อนไหม
โอ้ข้างนอกร้อนกว่าอีก เยอะเลย
ร้อน
มาอยู่กี่วันแล้ว
มาเมื่อวาน
มานอนนี่เหรอ
นอนนอนบนรถ
โอ้มานอนบนรถเลย แล้วไม่คิดถึงบงถึงบ้านถึงเมียเหรอ
น้าโทรไปหาเลยเนาะ
ไอ้ยะ โทรไปหาเอา คิดถึงบ้านคิดถึงเมียก็โทรไปหาเอา
นอนไม่อิ่มเลยหลับเต็มตื่น
ใช่ไหมสว่างวะ
นานๆออกมานอนข้างนอก
สว่างวะ
ไม่ใช่นานๆออกมานอนนอกบ้านหรือไงไง
อ๋อ ใช่ปกติปกตินอนแต่ในบ้าน
กว่าจะหลับ นอนดึกจนเมื่อคืนเกือบ เกือบเที่ยงคืนมั้งกว่าจะหลับ
ทำอะไรตู่
ทำอะไรนอนนอนอยู่เฉยเนี่ยนอนดูโทรศัพท์ไปดูโทรศัพท์มันนอนไม่หลับ
ไม่ได้กินเหล้าป่ะ
กิน
อ๋อ
กินจนเมา
ก็เรื่องปกติเหมือนเดิมนะแต่ก็ถ้าอยู่บ้านก็ตื่นเช้า
ก็ปกติมันก็ไม่นอนดึกขนาดนี้สามทุ่มสี่ทุ่มก็หลับแล้ว
อ๋อแปลกที่เลยนอนไม่หลับ
อืม อืมไม่เคยได้นอนครั้งนี้เพิ่งนอนครั้งแรก
อ๋อเพิ่งนอนครั้งแรก
อืมเพิ่งนอนเมื่อคืนเนี่ย
ได้หวยไหม
ไม่รู้เลยฝันอะไรต่ออะไรเนาะ
ไงมีฟันด้วยป่ะ
ฝัน ฝันสารพัดอย่างเลย
ฟันเปียกนะมั้งนี่
โอ้ฝันเก่ง
อี
ไม่ต้องฝันกับเปียกฝนตกเมื่อคืน
ฮะเมื่อคืนฝนตกเหรอ
<laughs> จน
ตกแรงไหม
ไม่เลย
อ๋อเพิ่งมาเมื่อวานเหรอ อาบน้ำไหนอาบน้ำคลองเนี่ยเหรอ
อืมลงไงเนี่ย
ไอ้ยะ มนุษย์คลอง ได้กี่เที่ยวละ
สิบ สิบเจ็ด
เจ็ดแล้ว
อืม
แล้วเขาจอดกินข้าวตอนบ่ายเหรอ
เนี่ยตอนนี้แหละเที่ยวต่อไปเนี่ย
อ๋ออันนี้พี่ไปก็จอดเลย
ใช่
ไปทีก็จอดเลยอืม แอร์เย็นแอร์เย็น โอ้อีกนานอยู่มั้งนี่แกบอกว่าทำสองที่ไม่ได้บอกตรงไหนอีก
นี่
อ๋อตรงที่ขาดนี่นะ
อืม
ทำตรงนู้นแล้วก็ทำตรงนี้
อืม
อุ้ยอีกหลายวันอยู่ตรงนี้น่ะ ก็เร็วง่ายดอก
เป็นไรบ้างไมโคร ไมโครเป็นไรวะ จอด
จอดแล้วว่าแม่นไม่กินข้าวแล้วบ่
จ้า ตัดรถนะตัดรถท่อง ท่องเที่ยวเรื่อย
เออ ไมโคร ไมโครกับจอด ไม่ไหมวะดัวเมฆ น่ากลัวเลยวะ
ไม่กลัวเลยมันฝนจะตก
ว่ะแต่ สองสามวันนี้ร้อนโคตรร้อนเลยร้อนแบบ ออกจากรถไม่ได้อะ
ดูอ่ะยังร้อนอ่ะจับดูอ่ะ ร้อนจริงอ่ะ
มันร้อนขนาดเนี้ยรถมอตันในข้างในจริงๆอ่ะไม่ร้อนนะเนี่ยไม่ร้อนจริงๆเลยผมพูดจริงๆไม่รู้สึกว่าร้อนแดดร้อนอะไรเลย
อยู่ได้นะ
อืม
แอร์มันเย็น
เอมันเย็นมากเลยนะอู้ถ้าติดฟิล์มไปนี่ เหี่ยวเหี่ยวเป็นน้ำแข็งเลยล่ะห้ามเยี่ยวนะ
อันนี้ไม่ได้ขนาดไม่ได้วิ่ง เลยนะ
เออ
ลืมลืมฟรีเครื่องเฉยๆไปนะ
เออ
มันยังเย็นได้ถ้าเกิดด้วยวิ่งเย็นกว่านี้อีกนี่
ใช่ไหม
รถมันไม่ได้ฟรีเลยมันไม่ได้ทำงานเลย
เนี่ยปกติถ้าไม่มีฟิล์มนี่ร้อนตายห่าเลย
มันฟรีเครื่องไว้เฉย
ร้อนอ่ะ แอร์ถึงแอร์คุณเย็นอ่ะมันก็ร้อนเพราะร้อนแดด แต่กระจกนี่ร้อนครับ แต่แอร์ก็เย็นมาก
กระทงออกมาเลยวะ
โอ้เขาเบิ่งพ่อขางโอ้ยขาดบ่วะจะขาดอีกบ่วะโอ้เช็คเลยเว้ยต้องเช็คก่อนไอ้ยะ เมื่อวานขาดแล้วครับ วันนี้ต้องเช็คก่อนครับ เดี๋ยวดูหน้าดูหลัง <laughs>
เช็ครถซิม
เออต้องเช็ครถก่อนลงมา เช็ครถสักหน่อย เมื่อวาน
ตัวฟรีเหมือนอย่างทึบอ่ะ
อู้เนาะ คือ ไม่ใช่แปดสิบนู่นวะ
หกสิบมั้ง
เช็ครถสักหน่อย ไอ้ยา แล้วกลมมึงอีก
เลิกตัดผมแล้วเนาะเมื่อก่อนเมื่อก่อนต้องไปตัดผม
อ่ะไอ้ยา เป็นไร
แกะลายตลอดเลย
อ๋อต้องต้องแกะลายด้วยเหรอจานโอนะ
เดี๋ยวนี้เลิกตัดแล้วเลิกทำหัวจุกแล้ว
อ๋อ
เมื่อก่อนเขาจะมัดผมไว้ข้างบนแล้วก็แกะลาย
อ๋ออันนั้นทรงวัยรุ่นใช่ไหม
ทำเดี๋ยวนี้
อ๋ออื่นมัดมัดมัดขึ้นปุ๊บแล้วก็แกะลายข้างๆอ๋อ
เมีย เออ อืม แต่นี่เมียห้ามตัดเลยบอก
อ๋อเดี๋ยวมีเด็ก
ว่าหลอก
ไว้รอเกินไป นี่จานโอเจ้านี่รอเลย ห้ามตัด ทางไหม ใครว่าทางแบบนี้หลุมไม่เยอะหลุมแม่งโคตรร้ายเลยดินแข็งๆด้วย
โอ้ยยังลำบากอะ รถไถก็ดันไม่ได้เลย
เออโคตรแข็งเลยฟางพานนี่จะพอเข่าบ้างนี่
ไม่เข้าหรอก
ไม่เข้าหรอก ต้องเอาไมโครเก่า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 
ดินมันชื้นไงเวลารถเหยียบมันแน่น
ใช่ไหม
ใช่ถ้าดินมันถ้าดินมันแห้งๆมันดันไถเข้าอยู่อันนี้ดินมันชื้นๆ
อ๋อ อ๋อมันชื้นเหมือนดินโพลนเนาะ
ใช่แล้วรถเหยียบไปด้วยแม่มันติดกันแบบเป็นแผ่นเดียวกันไหม
เออ
มันจะแข็ง
แล้วทีนี้เป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมอ่ะ วิ่งยากนะแบบนี้วิ่งเร็วไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ได้แค่เล่นแค่สองนี่ให้แนวพักมาได้แบบนี้
ไม่ได้หรอกเกียร์สอง นี่คันนี้ใส่เกียร์สองไม่ได้เลยเร็วเกิน
เร็วเกินเนาะ ว่าจานโอออกสบายเลยจานโอไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยไปอู เจ้า
มาจากบ้านเลยบ่
ใช่ครับมาแต่บ้านเลย
โอ้สู้เลยบ่
คิดถึงเออ ไม่ได้เจอตั้งหลายวันนะ
ไม่ได้ทำงานหรอรถ
ไม่ไปเก็บงานให้เขาซื้อ เก็บงานที่เหลือค้างเขาอยู่ ก็ไป
หมดที่เทบ่
หมดแล้ว
บอยยังไม่ยังไม่หมด
บ่อทรายสองนั้นหมดแล้วเกลี้ยงแล้ว
ไหนบอยขยะล่ะ
บ่อขยะยังไม่หมดแต่บ่อไอ้นรกนั้นหมดแล้ว
ได้ลงไปตีข้างล่างไหม
ฮะ
ได้ลงไปตีไอ้ขอบน้ำได้ไหม
ขอบน้ำหน่อยไม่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 โอ้ยลงกับท่วมรถหมดแล้วขอบน้ำแล้วเนาะ
ไม่เลยใช่ไหม นั่นนะ
<laughs> มันเป็นน้อยๆเลยนะ หลายเตียวอยู่ ฝาท้ายมันเบาเลยวะเนาะ มันไม่งับสักทีเลยกันเนี่ย ฝาท้ายอ่ะ
มันเบี้ยว
ใช่ไหม
ต้องดัด
ไอ้หนวดยาว แจ๋ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ